สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ ก็อยู่กับช่างต้นอีแตนซิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูช่าง ทำดำฮะ ติดกระบะดำ ใส่รถกระบะครับ แต่ช่างกำลังทำโครงอยู่ครับ แต่ว่าทำโครงเสร็จก็จะยกกระบะตัวเนี้ย ใส่ที่เดิมฮะ เอากระบะเดิมฮะ ก็ ช่างก็บ่นว่าโกยข้าวมาหลายปีแล้ว อยากได้ดำก็จัดเองซะเลยครับ นี่ครับใครสนใจก็ลองสอบถามดูนะฮะ แต่เรื่องราคารอให้ช่างทำเสร็จก่อน เดี๋ยวช่างจะประเมินราคาว่าประมาณเท่าไหร่ก็ จะได้บอก FC ที่สนใจครับ นี่ก็ช่างกำลังทำอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวพามาดูทุกวันเลย ตอนนี้ก็กำลังติด พวก หูช้างตัดเหล็กใส่อยู่ครับ นี่ครับ สุริยะมอเตอร์สาวนี่อันนี้เบอร์โทรศัพท์ตัวเนี้ย เครื่องเสียงก็มีครับ ติดต่อมาได้เลยเนี่ยอยู่อำเภอบ้านกรวดครับ เครื่องเสียงก็ติดต่อมาเลย นี่เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับไฟแสงสีพร้อมครับ นี่ กำลังหาตำแหน่งหูช้างอยู่ครับ นี่ช่างซื้อกระบอกไปแล้ว ราคาก็20,000 กว่านะกระบอกตัวนี้ ก็กระบอกที่เขาติดกับ กระบะอยู่แล้วครับ เดี๋ยวได้ดำแล้วก็ต้องอัดแบบเพิ่มอย่างเงี้ย ทีเนี้ย จะบรรทุกสัก 6-7 ตันนั่นแหละ เอาถือเองเลย อันนี้
เหนื่อย
เนี่ยเรา
เราไม่แรง
ในหูช้างนี่ช่างทำเองนี่
ต้องยัดใส่ขนมใช่ไหมหรอได้จิตทุนเนาะ
น้ำดังกลางห้อง เติมครับเติมช่างเติม น้ำหวาน น้ำหวานน้ำกระท่อมนี่แหละ ตัวนี้เพลานี่เพลาตัวนี้ใส่ยาวไปเลยครับ แข็งแรง ไม่ต้องตัดนะเอายาวๆไปเลย นี่ กระบะจ่าขึ้นเลยนะเองเจง
เบิด
เตี้ยจ่าเหียเดี๋ยวด่ามันนี่
วางเลยนี่
นี่ปั๊มอยู่นี่ฮะ เป็นปั๊มไฟฟ้าครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นทางน้ำมันนะทางน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ตัวนี้ปั๊ม นี่ก็จะเป็นรีโมทแบบสายครับ ราคาก็ ไม่รู้เท่าไหร่ครับ ขอถามช่างอีกทีนึง ตัวใหม่เลยนะมือหนึ่ง มันจะเลือกซื้อได้ครับมือหนึ่งมือสองหรือยังไงก็ได้ครับแต่ตัวนี้เลือกเป็นมือหนึ่งเลย การใช้งานก็ดีกว่า มันจะดีกว่าของที่เขาใช้แล้วอ่ะ ของดีนะใหม่ด้วย ก็ สอแบตเตอรี่เข้าก็ กดที่สวิตช์นี้ได้เลยครับขึ้นลง แต่ทีนี้ก็น่าจะเป็นขึ้น นี่ก็น่าจะเป็นลงครับ นี่ ประมาณนี้ ก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว ก็ ช่างร้านช่างก็อยู่ที่บ้านเดียวกับช่างต้นนี่แหละไม่ไกลมากครับประมาณสัก200 เมตร เดี๋ยวจะพามาดูทุกวันเลย ถ้าเขาทำทุกวันนะ เดี๋ยวเปิด ชมรถด้วยครับมอไซค์นี่ โอ้น่าจะจอดไว้นานแล้วเนี่ย เทน่าตั้งแต่สมัยยุค 90โอ้สติ๊กเกอร์รถช่างนี่มีแต่ช่องดังๆทั้งนั้นเลยนี่ เอ็ม Channel กานิกา แล้วก็นั่นอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเอี่ยวลั่นทุ่งก็มี ที่มีแต่สติ๊กเกอร์ช่องดังไม่ของช่างต้นมีไหม ไม่มีนะน่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะทำสติ๊กเกอร์มาครับสัก100 แผ่นเลย ไม่รู้มีใครอยากได้หรือเปล่า ไม่มีใครก็ถ้าทำมาแล้วก็จะยัดเยียดแปะให้หมดเลย ใครขับรถผ่านบ้านช่างต้นจับแปะให้หมด เหล็กใช้ก็จะเป็นเหล็ก ตัว C หน้า3รางน้ำครับผม รางน้ำก็ประมาณ6 มิลนะนี่ หนามาตรฐานครับ6 มิล นี่ก็จะเป็นมือเสือนี่ก็จะเป็นจับกระบะครับ แล้วปั๊มลงกรมได้เลย
ความจุกน้องเก่งเลย
ดูกันน้องเก่ง ช่างจะเอาปั๊มไว้ในเก่งเลย หาที่วางเขาเนี่ย แค่ปั๊มเล็กๆเองเมื่อก่อนก็ ยังหาที่วาง ลำโพงดอกเบสได้เลยครับเมื่อก่อนติดเครื่องเสียงครับ ยังเหลือหลักฐานอยู่ดอกเสียงอยู่ น่าจะไว้หลังเบาะ ก็ต้องต่อสายยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้จะเป็นนิสสันเนาะ นี่นิสสัน เป็นกระบะเดิมฮะ ก็ 2-3 ปีที่ผ่านก็ขนข้าวก็โอ้โห นี่จะโกยลงโกยลงครับนี่ได้โอกาสแล้วติดดั้มซะเลย แล้วก็ทำเองด้วย เป็นช่างอยู่แล้วครับ แล้วมือรถ10 ล้อเนี่ย10 ล้อ 10 ล้อจะได้หนังล้น อะไรวะ เลยมือเจียงที
เดี๋ยวคิดก่อน
โอ้อันนี้เพลาเดิมหรือเพลาบโด
เอาเดิม
อ๋อเพลาเดิมทมเล่ง อู้เจียงโดดะเพลาลอยเลย ดะเพลาลอยเดะสโรแน่นๆเลยสินะ
ใจเย็นๆ ใจเย็น
เมียนูเตรน่าแคบลวกไม่เปื้อนเองแบบต้องการ ขึ้นมือเจียสัน ได้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวจะแต้มไว้ฮะ แต้มไว้แล้วก็จะเอาพวกเหล็กพวกเนี้ยใส่ดูอะ ผมจะแต้มไว้ให้มันได้ตำแหน่งก็ สุดท้ายก็ไล่เชื่อมฮะ เดี๋ยว วันหลังพามาดูช่างอีกครับ ก็สิ่งนี้ก็ประมาณนี้ ช่างทำงานคนเดียวนะไม่มีลูกมือครับ โอเคครับฝากกดติดตามไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ